ต่อแม่พูดที่3ต่อไปก็ใส่รหัส
ต่อไปเราก็ใส่รหัสนะคะ
ของตัวเรานะคะ
ของตัวเรานะคะ
เดี๋ยวผมจะพูด3 4นะแม่พูดนะ3อย่าเพิ่ง3 4
ต่อไปเราก็ใส่รหัส เลขของเรานะคะ
กำลังเข้ากำลังเข้า มันเลื่อนได้
เบื้
เข้ามาหน้านี้เรา
องหลังคอนเทนต์
กดเข้าไป
หวยออนไลน์
ที่แอปอะไรนะแม่
<laughs> เลื่อนแล้ว
เราก็กดเข้าไปแอป ซื้อฉลาก
เรา ก็กดเข้าไปที่ เลขซื้อฉลาก
มันจะเราก็ไปกดในช่องซื้อฉลากเดี๋ยวแม่ก็สะบัดไอ้ตรงนี้เขาเห็นนะ3 4 3 4
แล้วเราก็กดที่รหัสที่เราชอบนะคะ
ผิดเลย
เลขอะไร
รหัสอะไร ไม่ใช่แล้วมันต้องกดเขาเรียกอะไรกดเข้าไปในช่อง เนอซื้อฉลากนะคะเนี่ยช่องนี้นะคะ โอ้
ก็เลยก็
เอาใหม่เอาใหม่เอาพูดใหม่ก่อน เลื่อน
เลื่อน เสร็จแล้ว
ต่อไปแล้วก็กด
เราก็กดเข้าไป
ช่องนี้นะคะ
ช่องนี้นะคะ
ช่องซื้อฉลาก80 บาทนะคะ เดี๋ยวแม่ก็เลื่อนเอานะแม่ก็พูดแต่ประโยคพูดอันเดิม3 4
เราก็กด <laughs> เราก็กดไปหา
จะมาหัวเราะอะไรเนี่ย
พูดแค่นี้พูดไม่ได้หมดใจจริงๆ
เราก็กดเข้าไปซื้อตัวนี้นะคะอะไรก็กดเข้าไปซื้อช่องนี้นะคะ
แล้ว
ช่องนี้มันช่องอะไรช่องซื้อฉลากนะคะ
อ่ะ <laughs> ไอ้ดิ่งทำไมไม่พูดเอง
เอายัง
หนึ่ง
เดี๋ยว 3 4
ต่อไป
แม่หัวเราะทำไมอ่ะ
อะไรขำตัวเองว่าอะไรเรื่องสั้นๆพูดไม่ได้ ต่อไปเราก็มากด อะไรวะ
เราก็มากดเข้าช่องนี้
ต่อไปเราก็มากดเข้าช่องนี้นะคะ
กดเกินไปแล้วเนี่ย
หลายรอบแล้ว นี่มันไม่ใช่ทำง่ายๆนะนี่
ไม่มีอะไรง่ายแม่โลกนี้
พูดแค่
ต่อไปเราก็มากดช่องนี้ ช่องเขานี่เช่าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเลื่อนแม่ต้องผมไปเผื่อไว้แม่ไม่ต้องไปหยิบค้างไว้ดิ อย่าเพิ่งไปแตะ
มันก็หายไวจริง
ไม่เดี๋ยวมันจะเลื่อนมา พอมันเลื่อนมาแม่ก็พูด ทำไมนะเดี๋ยวพอมันเลื่อนมาแม่ก็พูดเลย เห็นไหม พอมันเลื่อนมาแม่ลองพูดดิ
ต่อไปเราก็มากด
เดี๋ยวมันจะพอมันเลื่อนมานี้แม่ลองวอร์มนะ
ต่อไปเราก็มากดซื้อ ช่องนี้นะคะ
ช่องนี้แม่ก็เอามือจิ้มเข้าไปตรงมัน
ต่อไปเราก็มากดเอาช่องนี้นะอะไรนะลืม <laughs> ต่อไปเราก็มากด
คำว่าทางนี้ถ้าเกิดแม่บอกว่าช่องนี้คนอื่นไม่รู้อ่ะ แม่ก็ต้องบอกว่าต่อไปเราต้องมากดช่องซื้อฉลาก
ฉลากต่อไปเราก็มากดช่องซื้อฉลากนะคะ
เดี๋ยวมันเลื่อนก่อนนะ
เลื่อนละ
ทำไม
เอานับสิ
อย่างเดียว ถอยไปอีกแม่ก่อน3 4
ต่อไปเราก็มากดซื้อฉลากตรงช่องนี้นะคะ80 บาทนะคะ
โอเค ต่อไปแม่ก็กดให้ดูนะเดี๋ยวเพิ่งนะแป๊บหนึ่ง 1 2เอาละ
โอ้สิง่ายง่ายง่ายเลยนะนี่ เราก็ไม่ต้องบอกเลขเขาสิ
บอกได้เขาก็ซื้อแล้วก็ เดี๋ยวแม่ก็จิ้มตัวเลขสมมุติว่าพ่อจะเอาเลขอะไรที่ผมบอกให้พ่อไว้คิดไป2ตัว นึกไม่ออก
94
เริ่มใช้งาน
ถึงบ้านเลขที่
บ้านที่ไหน
อุดร
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะไอ้ตัวนี้มันผมยังไม่ลงเงินว่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆชีวิต
ก็ไม่ยังไงเรื่องง่ายๆพูดยากแท้ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มทำแล้วนี่หนึ่งดู เพิ่งทำวันนี้เองนะนี่
ค้นหาเลขเด็ดก็คือ5 4 5กด5แล้ว4ค้นหาตัวเลข ปึ๊บ นี่มี80 บาทมี900มีอันนี้เราสามารถเลือกได้ พ่อจะเอาเลขไหน
นี่ตรงนี้
5 5 4ไม่มีอยู่ตั้งหลายเลขนะพ่อมันมียื่นไปตอนนี้เจ้าเลือกไปเป็นร้อยเป็นล้านอยู่นะ เดี๋ยวแม่ก็พูดด้วยนะแม่ก็อันนี้เดี๋ยว จะกลับไป แม่ก็จิ้ม มันมีให้เลือกอย่างเงี้ยแม่อธิบายเข้าไป
อธิบายอะไรอีกอ่ะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวผมไปถ่ายให้แม่เลือกแม่ก็นิ้วชี้ไปเรื่อยๆ5 4ของแม่แม่ก็ซื้อให้พ่อสัก2ใบจิ้มแล้วก็กดเลือก
ให้พูดว่านี่นะคะคุณต้องการเลขอะไรคุณก็กดเอานะคะ
ก็
พูดยัง พูดยัง
3 4
นี่นะคะคุณต้องการเลขอะไรคุณก็กดเอาเลยนะคะนี่ดิฉันเลือกตัวนี้นะคะ1แล้วค่ะ2ค่ะ
ข้างหน้ามัน800เอาเหรอ
ยังไม่กดไม่ใช่เหรอ จะกดให้เป็นตัวอย่าง
ก็กดไปแล้วเอา อย่ากดเอาตัวอย่างเลยเอาจริงกันแม่
กดไปแล้ว
โอ้ยวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นเนาะ
กดไป554 แล้ว
กดอีกทีเอาออกได้
เออ
54ทีนี้54ของพ่อเนี่ยเลือกได้ด้วยพ่อ
อืม
ว่าจะเอา54กี่ตัวไอ้ไม่54พ่อจะเอากี่ตัวหมายถึงว่า
554
ตัวเลขอื่นตัวเลขข้างหน้ามันมีไงพ่อนึกออกไหม
554อืม
มันมี554หรือ8204มีให้เลือกเยอะเลยพ่อตอนเนี้ยเต็มที่เลยพ่อ54ของพ่อเลือกได้แบ่งอย่างที่เราชอบเลย
อืม
แต่ผมชอบเลขนี้
อืมแล้วกดเออ
อันนี้ 54ของพ่อผมเลือกกับตัวหนึ่ง
เออ เออ
ไม่สามารถเลือกฉลากนี้ได้เอาทำไมอ่ะ
ตกลง อืม
ถูกจองแล้วมีช้าไปเขามีคนซื้อแล้ว
อืม
ช้าหลายสม ตัวไหนอีกอ่ะ แล้วจองทำไมไม่จ่ายตังค์ไว้หาพวกนี้
8
8ตอง8
8 854ไง554เลยก็ได้
เนี่ยแม่เอานี่นะ
เออเออ
จิ้มพอแม่จิ้มปุ๊บใช่ไหม
อืมอืมจิ้มเลย
แม่ ก็เอาออกอันนี้เดี๋ยวนะ จิ้มเสร็จปุ๊บ แม่ก็
ทำไมไม่ตรวจดูว่าเขา
เราจิ้มแล้วใช่ไหม
แล้ว
จองหรือยังเหรอ
ไม่เราก็เสร็จแล้วไงเราก็ตรวจสอบเดี๋ยวเพิ่งแป๊บนึงนะ3
แล้วก็กดว่า
4
แล้วเราก็กดนะคะเราจิ้มตรงที่เลขต้องการแล้วนะคะเราก็มากดตรงที่ตรวจสอบใช่ไหม แล้วเขาก็จะเขียนว่า เพิ่ม
ก็ชำระเงิน
ชำระเงิน
80 บาท
แค่นี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
ง่ายที่สุดในโลกใช่ไหม
ง่ายที่สุดในโลกเลยค่ะ
แม่กดชำระเงินยังอ่ะ โอ้ยไปจบตอนท้ายไม่ได้เรื่อง
อะไรอีกอะ
จะจบตอนท้ายอ่ะมันไม่พลิกไอ้นี่ก่อนไงแทนที่จะหยุดก่อน
เอาใหม่สิ
เฮ้ย มันเอาใหม่มันต้องเริ่มใหม่หมดเลยดิ
ก็80 บาทแค่นี้เองเดี๋ยวค่อยทำใหม่อีกที
เงินยังไม่ได้เติมเอาใหม่
เขาเขียนว่าไง
เขาบอกว่ามันจะวิ่งด้วยนะแม่มันจะวิ่งแม่คือเราจะต้องเตรียมเนื้อความก่อนไม่ใช่มาคิดตอนนี้มันจะต้องมีความพร้อมในการคิดในการพูดเนี่ยมันต้องแน่นแน่นก่อนพอมาถึงปุ๊บก็ปั๊บปั๊บเพราะไม่งั้นมันก็ทุกอย่างก็ต้องเริ่มใหม่กันหมด เนี่ยก็ถึงบอกให้เปิดดู3 รอบ
แม่จำไม่ได้ขนาดแม่พูดแม่ยังหลงหน้าลืมหลัง
ก็ ไม่เป็นไรก็ท่อง แล้วเนี่ยมัน
ไม่เอา
สรุปแล้วมัน1 นาทีเอง
1 นาที
มันไม่ไปไม่ถึงไหนเลย